สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของระเบียบกฎเกณฑ์นะครับพี่น้องครับเวลาที่เราทำงานเวลาที่เราตัดสินใจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือจะดำเนินนโยบายหรือจะดำเนินการอะไรอย่างหนึ่งหลายคนก็มักจะอ้างระเบียบนะครับอ้างระเบียบอ้างกฎเกณฑ์ต่างๆพี่น้องครับระเบียบกฎเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างในพระวจนะของพระเจ้านั้นได้มีระบุไว้อย่างวันนี้เราจะมาดูกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกฎเกณฑ์ข้อบังคับคนโง่ทำงานเพราะมีระบบระเบียบกฎเกณฑ์ข้อบังคับระบุอยู่งานจึงถูกต้องทุกอย่างถูกระเบียบก็จะได้งานเท่าที่ได้แต่ว่า greater benefit หรือประโยชน์ผลที่มากกว่า ผลที่สมบูรณ์กว่านั้นเขาไม่ได้แต่คนฉลาดครับคนฉลาดนั้นเขาสร้างระเบียบหรือข้อบังคับกฎเกณฑ์ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ผลสำเร็จตามเป้าหมายที่ได้วางไว้แต่ก็มักจะพบกับความขัดแย้งของขอบข่ายขอบเขตของกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆเหล่านั้น แต่คนเจ้าปัญญาทำยังไงครับคนเจ้าปัญญานั้นก็จัดให้งานและกฎระเบียบกฎเกณฑ์ข้อบังคับให้มันสมดุลเสมอกันให้มันมีความยืดหยุ่น เพื่อผลประโยชน์ของทุกๆคนที่เกี่ยวข้องเขาจึงได้ผลงานที่ดีเหมาะสมมีปัญหาน้อยและไม่พลาดเป้าหมายของพันธกิจของเขาเลยพี่น้องครับเมื่อเราพูดถึงกฎเกณฑ์ ข้อบังคับนะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า law L A W law ในพระวจนะของพระเจ้านั้น มีกฎหมายหรือกฎเกณฑ์อยู่3ประเภทนะครับที่ตรัสไว้ในพระคัมภีร์ครับพระเจ้าตรัสในพระคัมภีร์ไว้มี3ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกเรียกว่า civil law civil แปลว่าประชาชนนะครับเป็นกฎแห่งการอยู่ร่วมกันของชนชาติอิสราเอลโดยเฉพาะ ซึ่งในสมัยนี้ก็เทียบเท่ากับกฎหมายบ้านเมืองนั่นเองนะครับรวมทุกอย่างครับตั้งแต่การฆาตกรรมการชดใช้เงินการเสียค่าปรับและการถูกจำกัดอาหารจำกัดสถานที่ก็คือถูกขังหรือแม้กระทั่งกำหนดเมืองลี้ภัยถ้ามีเวลาอนาคตก็จะพูดถึงเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันของชาวอิสราเอลนะครับกฎหมายประเภทที่2ก็คือ กฎหมายที่เกี่ยวกับพิธีกรรมครับอันนี้คือขนบธรรมเนียมประเพณีของชนชาติอิสราเอลอย่างแท้จริงเลยครับ เพราะนี่จะรวมถึงการถวายบูชา การนมัสการพระเจ้า สิ่งต่างๆที่ชาวอิสราเอลต้องทำ และสิ่งต่างๆที่พวกเลวีซึ่งเป็นปุโรหิตเป็นผู้ที่ช่วยงานในพระวิหารนั้นต้องทำ และนี่คือกฎศักดิ์สิทธิ์ ที่ใช้แยก ระหว่างคนยิวหรือคนอิสราเอลกับคนต่างชาติครับ ประเภทที่3ครับกฎหมายประเภทที่3หรือกฎเกณฑ์ข้อบังคับประเภทที่3คือกฎเกณฑ์ทางศีลธรรมกฎเกณฑ์ทางศีลธรรมของพระเจ้าและกฎเกณฑ์เหล่านี้เกี่ยวข้องกับความยุติธรรมการตัดสินพิพากษา อยู่บนพื้นฐานของความบริสุทธิ์ของพระเจ้าความศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้ากฎเกณฑ์เหล่านี้จึงไม่เปลี่ยนแปลงและใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยศักดิ์สิทธิ์ยุติธรรม และบริสุทธิ์ครับพี่น้องครับ กฎทั้ง3ประการตั้งแต่กฎหมายบ้านเมืองกฎหมายพิธีกรรมและกฎทางศีลธรรมนั้น คริสเตียนเรารับกฎทางศีลธรรมมาปฏิบัติ แต่บางคณะบางนิกายนะครับก็จะเอากฎทางพิธีกรรมมาร่วมด้วย เช่น การไม่กินหมู การไม่กินสิ่งที่พระเจ้าห้ามในพระคัมภีร์ ซึ่งอันที่จริงนะครับก็ดีกับสุขภาพร่างกายของเรานะครับการไม่กินไขมันสัตว์ อะไรต่างๆเหล่านี้ครับก็จะเสริมสร้างสุขภาพของเราเพราะฉะนั้นกฎหมายพิธีกรรม จึงส่งเสริมสุขภาพได้ เพียงแต่ว่าเราไม่บังคับนะครับในการถือกฎตรงนี้ อย่างเคร่งครัดเหมือนกับบางนิกายบางกลุ่มครับ ทีนี้ผมจะอธิบายในแง่ของภาษานะครับ คำว่า the law ครับหมายถึงกฎเกณฑ์ในพระคัมภีร์นะครับเพราะมีคำนำหน้าว่า the ซึ่งระบุชัดเจนครับว่าหมายถึง the law ที่อยู่ในพระคัมภีร์ ในเชิงภาษาศาสตร์นะครับคำว่า law หรือคำว่ากฎหมายกฎเกณฑ์ระเบียบข้อบังคับต่างๆนั้นครับมีอยู่ทั้งหมด7ชนิดนะครับ7ชนิดที่ในพระคัมภีร์นั้นใช้เรียกที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายกฎเกณฑ์ข้อบังคับชนิดแรกก็คือคำว่า the law ซึ่งหมายถึงพระคัมภีร์ทั้งเล่มพระคัมภีร์นั้นเขียนไว้ the law ในพระธรรมยอห์นบทที่15ข้อ25และในพระธรรมสดุดีบทที่69ข้อที่4นะครับถ้าพี่น้องมีเวลาลองเปิดอ่านดูนะครับคำว่า the law หมายถึงพระคัมภีร์ทั้งเล่มครับคำที่2ที่เกี่ยวข้องกับระเบียบข้อบังคับกฎเกณฑ์ก็คือ Mosaic Law ซึ่งหมายถึงกฎของโมเสสนะครับกฎเกณฑ์หรือกฎหมายของโมเสสซึ่งบันทึกไว้อยู่ในพระธรรมอพยพจนกระทั่งถึงพระธรรมกันดารวิถีพระคัมภีร์ที่อ้างอิงเกี่ยวกับกฎของโมเสสปรากฏอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่1ข้อ17นะครับและประเภทที่3ครับหรือคำที่3ที่ใช้เกี่ยวกับกฎหมายกฎเกณฑ์ข้อบังคับก็คือ law of faith ซึ่งแปลว่ากฎแห่งความเชื่อความศรัทธาซึ่งมีความหมายถึงความศรัทธาที่นำไปถึงความรอดหรือเรียกว่า salvation by faith ก็คือว่าความรอดได้มาด้วยความเชื่อครับซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมโรมบทที่3ข้อ27ประเภทที่4ครับ law of the mind ซึ่งแปลว่ากฎแห่งจิตใจปรากฏอยู่ในพระธรรมโรมบทที่7ข้อที่23 24นะครับกฎแห่งจิตใจกฎแห่งจิตใจเนี่ยก็คือความปรารถนาที่อยากจะเชื่อฟังพระเจ้าครับกฎที่5นะครับก็คือ Law of Sin ซึ่งแปลว่ากฎแห่งความบาปครับพระวจนะพระเจ้าอยู่ในบทเดียวกันข้อเดียวกันของพระธรรมโรมบทที่7ข้อ23 24นะครับ23 24เขาใช้คำว่ากฎแห่งบาปครับคำศัพท์ที่6ครับ Law of the Spirit of Life ซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมโรมบทที่8ข้อที่2พระคัมภีร์แปลว่ากฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตนั่นคือกฎอีกกฎหนึ่งนะครับกฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระเยซูคริสต์ ทำให้เราพ้นจากกฎแห่งบาปและความตายครับ กฎที่7ครับ Law of Liberty ซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมยากอบบทที่1ข้อ25ที่แปลว่า บัญญัติแห่งเสรีภาพหรือธรรมบัญญัติแห่งเสรีภาพครับธรรมบัญญัติแห่งเสรีภาพนั้นหมายถึงพระคัมภีร์ทั้งเล่มอีกเหมือนกันครับ แท้จริงแล้วในภาษาเดิมก็คือภาษาฮีบรูที่ใช้เขียนพระคัมภีร์เดิมนะครับเขาใช้คำว่าโทรา และภาษากรีกใช้คำว่าโนมอสซึ่งแปลว่ากฎเกณฑ์หรือกฎหมายนั่นเองความหมายพื้นฐานของคำว่ากฎเกณฑ์กฎหมายกฎระเบียบหรือข้อบังคับนะครับแล้วแต่เราจะแปลมีความหมายร่วมกันนะครับก็คือเป็นการเปิดทางชี้ทางสอนความสำคัญของคำว่ากฎหมายนะครับหรือกฎเกณฑ์ข้อบังคับธรรมบัญญัติต่างๆเหล่านี้ปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์ไม่น้อยกว่า400ครั้งนะครับซึ่งแสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยธรรมบัญญัติต่างๆเหล่านี้กฎเกณฑ์กฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆเหล่านี้มีความสำคัญครับและที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือว่ากฎต่างๆเหล่านี้ไม่ได้มาจากมนุษย์แต่มาจากพระเจ้า อันนี้เราต้องยึดถือไว้สูงสุดครับก็คือธรรมบัญญัติกฎเกณฑ์กฎหมายที่ปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์นั้นมาจากพระเจ้าไม่ได้มาจากมนุษย์โปรดอย่าลืมนะครับว่าธรรมบัญญัติกฎเกณฑ์ต่างๆเหล่านี้มี3ประเภทนะครับตามที่ผมได้เรียนตั้งแต่ต้นเราจะยึดถือ เฉพาะกฎเกณฑ์กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับศีลธรรมเท่านั้นครับเพราะเนื่องจากว่าเราไม่ใช่อิสราเอลโดยเนื้อหนังโดยสายเลือดโดยกำเนิดเพราะฉะนั้นเราจะต้องรักษา moral law อย่างเคร่งครัดนะครับและบางท่านรักษา ceremonial law ก็คือกฎของประเพณีก็แล้วแต่ที่จะรักษาตามความศรัทธาของท่านอะไรก็ตามครับเราต้องเคารพและให้ความสำคัญต่อธรรมบัญญัติเหมือนกับที่พระเยซูตรัสว่าเรามาไม่ใช่จะลบล้างธรรมบัญญัติแต่ทำให้ธรรมบัญญัติสมบูรณ์ นี่คือสิ่งที่เยเรมีได้บันทึกไว้นะครับในเยเรมีบทที่31ข้อ33บอกว่าแต่นี่เป็นพันธสัญญาที่เราจะทำกับวงวานอิสราเอลหลังจากวันนั้นพระเจ้าตรัสว่าเราจะใส่กฎของเราไว้ในพวกเขาเราจะเขียนไว้ในใจของพวกเขาเราจะเป็นพระเจ้าของพวกเขาและพวกเขาจะเป็นประชากรของเราในวันนี้นะครับผมอยากจะนำเราอธิษฐานจากพระธรรมสดุดีบทที่119ข้อที่18นะครับเป็นคำอธิษฐานขอจากกษัตริย์ดาวิดจากผู้ประพันธ์ 119 ว่าขอให้พระเจ้าให้เราเห็นสิ่งอัศจรรย์สิ่งมหัศจรรย์ในธรรมบัญญัติของพระเจ้านะครับ คำอธิษฐานเป็นอย่างนี้ครับขอเบิกตาของข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้เห็นสิ่งอัศจรรย์จากธรรมบัญญัติของพระองค์ผมอยากจะเรียนพี่น้องนะครับว่าเราต้องรักกฎหมายกฎเกณฑ์กฎระเบียบข้อบังคับของพระเจ้าเพราะว่าในพระธรรมสดุดีบทเดียวกันนี่นะครับข้อที่97บอกว่าโอ้ข้าพระองค์รักธรรมบัญญัติของพระองค์จริงๆเป็นคำภาวนาของข้าพระองค์เสมอโอ้ข้าพระองค์รักธรรมบัญญัติของพระองค์จริงๆเป็นคำภาวนาของข้าพระองค์เสมอภาษาอังกฤษคำว่าภาวนานั้นใช้คำว่า meditate ก็คือการใคร่ครวญ ภาษาไทยอาจจะแปลอย่างได้ว่าการเข้าสมาธิหรือการทำสมาธิพี่น้องครับเวลาที่เราสงบนิ่งเราใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าเราทำสมาธิในพระวจนะของพระเจ้าพี่น้องอาจจะฟังแล้วแปลงๆนะครับ เพื่อให้เข้าตามบริบทของคนไทยหรือพี่น้องที่มาจากศาสนาเดิมจะเข้าใจทันทีครับคนที่เคยทำสมาธิจากศาสนาเดิมก็จะเข้าใจว่าเราจะใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าโดยมีพระวจนะของพระเจ้าเป็นศูนย์กลางโดยมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำและนั่นคือ meditation in the Word of God ครับ The guidance of the Holy Spirit ก็คือภายใต้การทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับ
พระเยซูจึงตรัสตอบคนนั้นว่า พระบัญญัติอันดับแรกคือ โอชนอิสราเอลจงฟังเถิด องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเป็นพระเจ้าองค์เดียวพวกท่านจงรักองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้เป็นพระเจ้าด้วยสุดใจของท่าน ด้วยสุดจิตของท่าน ด้วยสุดความคิดของท่าน และด้วยสุดกำลังของท่าน ส่วนพระบัญญัติที่สำคัญอันดับสองคือ จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ไม่มีพระบัญญัติอื่นใดที่สำคัญ ยิ่งกว่า พระบัญญัติเหล่านี้ พวกท่านจงรักองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้เป็นพระเจ้าด้วยสุดใจของท่าน ด้วยสุดจิตของท่าน ด้วยสุดความคิดของท่าน และด้วยสุดกำลังของท่าน ส่วนพระบัญญัติที่สำคัญอันดับสองคือ จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ไม่มีพระบัญญัติอื่นใดที่สำคัญ ยิ่งกว่า พระบัญญัติเหล่านี้ ไม่มีพระบัญญัติอื่นใดที่สำคัญ ยิ่งกว่า พระบัญญัติเหล่านี้